อะไรคะ
กระทงอยู่ตรงนั้น
ค่ะ มันลมมันพัดค่ะ มันก็มาฝั่งนี้ค่ะ
ดอกไม้สองดอก
มีท่าลงบ่ล่ะอยู่ มันมีท่าลงอยู่ ตามตลิ่ง ตลิ่งมันสูงเราก็ลงตามตลิ่ง
นี่ไงข้างหน้าเนี่ยไม่ใช่เหรอคะ
น่าจะมีท่าลงก็นู่นเลย ลุงก็ต้องไปพุทธโลกที่ผ่าน นี่จะได้ว่า แล้วแก้แล้วไปนี่บ่ยับไปพุ่นบ่ ลมมันพัดเข้าฟัง
แทนพี่เก๋ล่ะ
ไปย่างเบิ่ง
อะไรคะลูก โอ้น้ำพุ
ตก
รูปอะไรนะคะ นะคะ
มีทางไปบอกว่าเขา นั่งฟังหมอลำกันไหม แม่ก็ตามสูตรมาระวังรถระวังรถ เขาตามสูตรที่ไหนเรานี่ไงเขาเป็นตากล้องอยู่เนี่ย
แม่ลาจะว่างกระท่องลา
ระวังผม ระวังไฟไหม้ผม
อธิษฐานเลย ขอให้เป็นเด็กดี
ขอให้หนูยังไงคะ
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ได้รางวัลที่หนึ่งขอให้หนูเป็นเด็กดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
อธิษฐานแรงๆลูก
ขอให้หนูเป็นเด็กดี ได้ที่หนึ่งเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ค่ะ อธิษฐานเสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
เหรอคะเรียนหนังสือเก่งๆไหมคะ
เรียนหนังสือขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ
นะครับวันนี้เทศกาลลอยกระทงนะ ก็กลับมาที่บ้านบรรยากาศก็จะมืดๆหน่อย นะครับจริงๆเขาก็มีงานแหละ เนี่ยรอบๆเนี่ย เห็นไหมนะครับ พอดีเขาปรับปรุงนะครับตรงนี้บึงอ่างเริงซิวที่ กุฉินารายณ์นะบัวขาว ก็เลย อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะแต่ก็พยายามจะลอยอ่ะลอยไปละนะแม่กับลูก ลอยออกไปละ พอดีเทียนจุดไม่ได้นะลมแรงมาก จุดแล้วดับจุดแล้วดับเดี๋ยวคงติดแต่ธูปก็ไม่เป็นไรเนาะ นะครับวันนี้ก็ลอยแบบมืดๆไปก่อน นะเพราะว่าปีนี้ลมแรงมากเลยจุดเทียนไม่ได้ อ้าวเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างไปหรือยัง
ไปแล้ว
อันไหนของหนูอันไหนอันไหนของหนูอันไหน
อยู่กับแม่
อยู่กับแม่ไม่หลงทาง
โอ้ยอนุไปแล้วไปแล้วโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลมมันแรงเทียนมันจุดไม่ได้จุดแต่ธูป
ตามตูดแม่ไปเลย
เนาะ โอเคลอยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นละ โอเค
ของแม่ไปเลยนะหนุนไม่หลงทางกันเลยไปด้วยกัน
ขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวที่นี้เราจะไปเดินเดินดูงานดูของกินกันหน่อยเนาะ หาของกินกันหน่อยอ่ะเนี่ยมากับคนเนี้ย พี่เกรซมากับคุณย่า กับคุณปู่เนี่ยไงน้องสาวน้องเพลงมืดหน่อย
ของเรา
โอเค
หนู
ของเราไปด้วยกันเลยของหนูอะ
แล้วก็พี่สาว
ใช่
อ๋อหนูแล้วก็พี่สาว
เดี๋ยวเราจะไปเดินหาของกินกันหน่อย
ลูกโป่ง
อ๋อหนูอยากได้อะไรหนูอยากได้ตัวไหน
ตัว50 บาทอยู่ไหนล่ะ
อยากได้พิกาจูเหรอ อันตอนนี้อยากได้ลูกโป่งนะคะ